One, two, three, let's go!
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเอง นักเรียนชั้นป .3 ทุกคนคะ วันนี้ให้ทายว่าคุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร โอ้โห ผีเสื้อนักเรียนคะ ผีเสื้อตัวนี้สวยไหมคะนักเรียน กว่าที่จะเป็นผีเสื้อที่มีรูปร่างสวยขนาดนี้ ผีเสื้อต้องแปลงร่างกลายเป็นอะไรมาก่อนไหมคะนักเรียน เวลาจะก่อนที่จะเจริญเติบโตนั้น บางคนบอกว่าเจ้าผีเสื้อตัวนี้ต้องเป็นหนอนมาก่อน แต่บางคนบอกว่าคุณครูครับ มันต้องเกิดมาจากไข่ก่อนสิครับคุณครู วันนี้คุณครูจะมีคำตอบให้ค่ะนักเรียน และนักเรียนยังมีสัตว์อีกตัวนึงค่ะนักเรียน เจ้าลูกเจี๊ยบตัวเล็ก นักเรียนคะ ลูกเจี๊ยบตัวนี้น่ารักไหมคะ ก่อนที่จะเป็นลูกเจี๊ยบตัวนี้ได้ เจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้เกิดมาจากอะไรคะนักเรียน แม่ไก่นั่นเอง แล้วแม่ไก่เนี่ยก่อนที่เขาคลอดลูกเจี๊ยบตัวนี้ออกมาเนี่ยเขาออกลูกเป็นอะไรคะนักเรียน บางคนบอกว่าต้องเป็นไข่ก่อน แล้วก็กกไข่ จากนั้นลูกเจี๊ยบจึงจะเป็นไงคะ ฟักไข่ออกมา วันนี้คุณครูก็มีคำตอบให้ค่ะ และในบทนี้นักเรียนยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ มากมายเลยทีเดียว ชื่อเรื่องในเรื่องนี้ก็คือ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองค่ะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนไปรอคุณครูที่ห้องเรียนเลยนะคะ ส่วนคุณครูขอตัวไปตามจับลูกเจี๊ยบตัวนี้ก่อนค่ะ นักเรียนไปรอคุณครูเลยนะคะ เอ้ยเจ้าลูกเจี๊ยบตัวเล็กจะไปไหน
วัฏจักรชีวิต เซลล์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตมีสมบัติอย่างหนึ่งคือการเจริญเติบโตได้ค่ะนักเรียน การเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต คือการที่สิ่งมีชีวิตเพิ่มจำนวนเซลล์ เพิ่มปริมาณสารต่างๆภายในเซลล์ ทำให้สิ่งมีชีวิตมีขนาดและน้ำหนักเพิ่มขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์จนกระทั่งมีลักษณะเหมือนพ่อแม่เมื่อโตขึ้นค่ะนักเรียน วัฏจักรชีวิต คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตั้งแต่แรกเกิดจนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัย สามารถสืบพันธุ์ออกลูกหลานได้ค่ะนักเรียน และเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะนักเรียน จึงเรียกว่าวัฏจักรชีวิตนั่นเอง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ ใช้เกณฑ์ในการแบ่งได้จากการออกลูกของสัตว์ สามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทค่ะนักเรียน คือ 1. วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว และ 2. วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ค่ะนักเรียน เรามาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวก่อนนะคะ ตัวอย่างเช่น กระต่ายค่ะนักเรียน โลมาค่ะ และปลาหางนกยูงนั่นเองนะคะ อันนี้คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ เป็นการยกตัวอย่างค่ะ เรามาดู หัวข้อที่2 วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กันบ้างนะคะนักเรียน ตัวอย่างเช่น สัตว์อะไรเอ่ยที่ออกลูกเป็นไข่ ไก่นั่นเองค่ะนักเรียน ผีเสื้อค่ะ และจระเข้ค่ะนักเรียน อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ เป็นแผนผังในการแบ่งวัฏจักรของชีวิตของสัตว์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียน สิ่งมีชีวิตที่ออกลูกเป็นตัว เมื่อกี้นี้ที่คุณครูพาดูไปแล้วนะคะ เรามาดูสิ่งมีชีวิตที่ออกลูกเป็นตัวกันบ้างนะคะ จะแบ่งได้2ระยะค่ะนักเรียน ก็คือระยะที่1 เขาเรียกว่าตัวอ่อนค่ะนักเรียน ต่อมาเป็นระยะที่2 เขาเรียกว่าตัวเต็มวัยค่ะนักเรียน และเมื่อตัวเต็มวัยมีการปฏิสนธิ เกิดขึ้น ก็จะทำให้ตัวเต็มวัยเนี่ยมีการตั้งท้องนะคะ พอครบระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็จะคลอดลูกออกมา ลูกก็จะเรียกเป็นตัวอ่อน วนเวียนไปแบบนี้เป็นวัฏจักรนะคะนักเรียน เรามาดูวัฏจักรชีวิตของมนุษย์กันบ้างนะคะนักเรียน โอ้โห นักเรียนเคยเห็นไหมคะภาพนี้ ภาพนี้คือภาพของอะไรคะ นักเรียนเห็นปุยปุยอันใหญ่ๆนั้นไหมคะนักเรียน อันนี้เขาเรียกว่า เซลล์ไข่ค่ะ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงค่ะนักเรียน และเจ้าตัวนี้ที่มีหัวและมีหางยาวๆนั้น เขาเรียกว่าอะไรคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะคะ เขาเรียกว่าเซลล์อสุจิ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายค่ะนักเรียน เซลล์ไข่นะคะ อยู่ภายในร่างกายของเพศหญิง เมื่อมีการสืบพันธุ์และได้รับการผสมกับเซลล์อสุจิของเพศชาย จะได้เป็นไซโกตและเจริญเติบโตต่อไปเป็น embryo ค่ะนักเรียน นะคะ เมื่อมนุษย์มีการตั้งครรภ์อุ้มท้องระยะเวลา 9 เดือนจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะได้เป็น เจ้าทารกตัวน้อยนี่เอง เขาเรียกว่ามนุษย์ตัวอ่อนค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไป คุณพ่อคุณแม่ก็จะเลี้ยงเราให้ค่อยๆเติบโต กลายเป็น วัยเด็กนั่นเอง จริงๆแล้วมนุษย์มีระยะในการเติบโตเนี่ย2ระยะด้วยกัน ก็คือระยะตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยนะคะ อันนี้คุณครูทำให้นักเรียนเห็นภาพนะคะ นักเรียน เมื่อเราเป็นวัยทารก วัยเด็กและต่อไปค่ะ ก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นมนุษย์ตัวเต็มวัยนั่นเอง เมื่อมนุษย์เข้าสู่วัยที่เป็นมนุษย์ตัวเต็มวัย พร้อมที่จะมีครอบครัว เมื่อแต่งงานแล้วมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ก็จะวนกลับมาคลอดลูกกลายเป็นมนุษย์ตัวอ่อน สืบวนไปเป็นวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ค่ะ แต่มนุษย์ตัวเต็มวัยคนนี้นี่ใครเอ่ยนักเรียน ครูนันนั่นเองนะคะ ดูมนุษย์ไปแล้วนะคะนักเรียน วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ทีนี้เรามาดูสัตว์บ้างนะคะนักเรียน เขาบอกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว เมื่อสัตว์ตัวเมียตั้งท้องแล้วถึงเวลาคลอดลูก จะออกลูกมาเป็นตัวเรียกว่าตัวอ่อน และตัวอ่อนจะพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้คุณครูจะพามาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว จะมี2ระยะด้วยกัน คล้ายกับมนุษย์เลยนะคะนักเรียน อันนี้เป็นตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสุนัขค่ะนักเรียน มาดูกันค่ะ ระยะที่1 ตัวอ่อน อันนี้คือลูกสุนัขนั่นเอง ตัวอ่อนในสุนัขก็จะเรียกว่าลูกสุนัขนะคะ พอเวลาผ่านไปค่ะ จะเป็นระยะที่2 ก็คือ ตัวเต็มวัย เราเรียกว่าสุนัขนั่นเอง เมื่อตัวเต็มวัยตั้งครรภ์และระยะเวลาผ่านไประยะครรภ์ครบกำหนดก็จะคลอดลูกออกมากลายเป็นตัวอ่อนเรียกว่าลูกสุนัขวนเวียนไปนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อมาวัฏจักรชีวิตของกระรอกค่ะนักเรียน เรามาดูกันนะคะ ระยะที่1เป็นระยะตัวอ่อน เราเรียกว่าลูกกระรอกนั่นเอง โห หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะนักเรียน เวลาผ่านไปค่ะ จากลูกกระรอกก็จะเป็นตัวเต็มวัย เป็นระยะที่2 เราเรียกว่ากระรอกนั่นเองนะคะ และเมื่อกระรอกมีการปฏิสนธิระหว่างเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิของตัวเพศผู้นะคะ ก็จะมีการตั้งครรภ์ แล้วก็ครบกำหนดครรภ์ก็จะคลอดลูกออกมาเป็นตัวอ่อน วนเวียนมาเป็นลูกกระรอกเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน คุณครูจะพาไปดูวัฏจักรชีวิตของวาฬค่ะนักเรียน เรามาดูนะคะ ระยะที่1 ระยะตัวอ่อน เราเรียกว่าลูกวาฬค่ะนักเรียน และระยะที่2 เป็นตัวเต็มวัย เราเรียกว่าวาฬนั่นเองนะคะ อันนี้คือวัฏจักรชีวิตของวาฬค่ะนักเรียน จากตัวอย่างที่กล่าวมาคือสัตว์ที่มีการเจริญเติบโตโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะขณะเจริญเติบโต ทีนี้คุณครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเพิ่มเติมค่ะ สัตว์ที่มีการเจริญเติบโตแบบที่กล่าวมาแบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะขณะเจริญเติบโตก็คือกระต่ายนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ ลิงนั่นเองนะคะ เสือค่ะนักเรียน และไก่ค่ะ กระรอกค่ะนักเรียน และก็ฮิปโปโปเตมัสนั่นเองนะคะนักเรียน เมื่อตะกี้นี้คุณครูพานักเรียนไปดูสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะขณะเจริญเติบโตใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กันบ้างนะคะนักเรียน เขาบอกว่าเมื่อสัตว์ตัวเมียวางไข่ตัวอ่อนจะฟักออกจากไข่นะคะนักเรียน สามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทค่ะนักเรียนก็คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะ และก็สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีการเจริญเติบโตทั้งหมด4ระยะนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรเรามาดูแบบ3ระยะก่อน ระยะที่1เขาเรียกว่าไข่ค่ะ ต่อมาระยะที่2เขาจะเรียกว่าเป็นระยะตัวอ่อนค่ะนักเรียน และระยะที่3เรียกว่าเป็นระยะตัวเต็มวัยค่ะนักเรียน ทีนี้เรามาดูสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีทั้งหมด4ระยะด้วยกันจะมีอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยนะคะนักเรียน ระยะที่1เขาเรียกว่าระยะไข่ค่ะ ระยะที่2เรียกว่าระยะตัวอ่อน และระยะที่3ก็คือเป็นระยะดักแด้นะคะ ระยะที่4จึงเป็นตัวเต็มวัยค่ะ ในแบบที่มี4ระยะเนี่ยก็มีระยะดักแด้เพิ่มขึ้นมานะคะนักเรียน วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะเรามาดูกันนะคะ ระยะที่1ไข่ก็คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเซลล์ไข่ได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ที่เรียกว่าอสุจินะคะนักเรียน กลายมาเป็นระยะที่2ที่เรียกว่าเป็นระยะตัวอ่อนคือระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกจากไข่เป็นตัวอ่อนนั่นเองนะคะและต่อมาระยะที่3ตัวเต็มวัยคือระยะที่ลูกสัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์นั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้เรามาดูค่ะตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีด้วยกัน3ระยะอันนี้เราอยู่ดูแบบ3ระยะนะคะนักเรียน ได้แก่ตัวอย่างของวัฏจักรชีวิตของไก่นั่นเองค่ะ มาดูระยะที่1ระยะไข่ก็คือไข่ไก่นั่นเองนะคะเขาเรียกว่าไข่ไก่ค่ะนักเรียนอันนี้คือระยะที่1ต่อมาระยะที่2ระยะตัวอ่อนก็คือ ตอนที่ตัวอ่อนฟักไข่ออกมา อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะน่ารักน่ารักแบบนี้คือลูกเจี๊ยบนั่นเองนะคะนักเรียน พอลูกเจี๊ยบเจริญเติบโตก็ต่อมาด้วยเป็นระยะที่3ตัวโตเต็มวัยเราเรียกว่าไก่นั่นเองเราเรียกระยะนี้นะคะเรียกว่าเป็นไก่นะคะนักเรียน แล้วก็เกิดพอไก่เนี่ยมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นก็จะวนไปเป็นที่มีออกไข่เหมือนเดิมค่ะนักเรียนเป็นระยะที่1นะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่2วัฏจักรชีวิตของเต่าค่ะนักเรียน นี่เป็นเต่าทะเลนะคะระยะที่1ไข่เราเรียกว่าไข่เต่านั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมาระยะที่2ระยะตัวอ่อนเราจะเรียกระยะนี้ว่า ลูกเต่านะคะนักเรียนลูกเต่านั่นเอง ต่อมาค่ะพอลูกเต่าเจริญเติบโตก็จะวนมาที่ระยะที่3ค่ะเป็นตัวเต็มวัยเราก็จะเรียกว่าเต่านะคะระยะนี้เราจะเรียกว่าเป็นเต่าแล้วนะคะนักเรียน แล้วก็เกิดเป็นวัฏจักรวนต่อไปเวลาที่เต่าตัวเต็มวัยได้รับการปฏิสนธินะคะก็จะไปวางไข่เราก็จะเรียกว่าเป็นระยะที่1ใหม่ก็เป็นไข่เต่านั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่แบบมี4ระยะด้วยกันนะคะนักเรียน ระยะที่1ไข่ก็คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียวงเล็บเซลล์ไข่ได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ที่เขาเรียกว่าอสุจินะคะนักเรียน เป็นไข่แล้วต่อมาก็จะเป็นระยะที่2ก็คือตัวอ่อนคือระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกจากไข่เป็นตัวอ่อนเราเรียกว่าระยะตัวอ่อนนะคะนักเรียน พอตัวอ่อนเป็นตัวอ่อนเสร็จแล้วนะคะก็จะมาเข้าสู่ระยะที่3ก็คือดักแด้นั่นเองคือตัวอ่อนระยะสุดท้ายของสัตว์ที่รอการลอกคราบค่ะนักเรียน เพื่อเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์นะคะพอออกจากดักแด้ก็จะเป็นระยะที่4ก็คือเป็นระยะตัวเต็มวัยคือระยะที่ลูกสัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์นะคะในระยะที่4นี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะวนกลับไปใหม่เวลาที่มีการปฏิสนธิอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะมีการวางไข่นะคะก็จะวนไปแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรค่ะ เรามาดูตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีแบบ4ระยะนะคะแบบสมบูรณ์เลยนะคะนักเรียน วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะคะนักเรียน ระยะที่1เขาเรียกว่าระยะไข่เราจะเรียกว่าไข่ผีเสื้อ ต่อมาระยะที่2เป็นระยะตัวอ่อนเราจะเรียกว่าตัวหนอนค่ะนักเรียนจากไข่ผีเสื้อก็จะมาเป็นตัวหนอนค่ะนักเรียน จากตัวหนอนเป็นระยะที่3ดักแด้ตัวหนอนก็จะเข้าดักแด้ค่ะนักเรียน พอเวลาผ่านไปจากดักแด้นะคะก็จะกลายเป็นระยะที่4ตัวโตเต็มวัยเราเรียกระยะนี้ว่าผีเสื้อค่ะนักเรียน เมื่อผีเสื้อมีการเจริญเติบโตมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นก็จะไปวางไข่ก็จะเป็นไข่ผีเสื้อเป็นวัฏจักรวนเวียนไปเหมือนเดิมค่ะนักเรียน ต่อมา วัฏจักรชีวิตของแมลงปอนั่นเองค่ะนักเรียนมาดูกันดีกว่าระยะที่1ก็คือเป็นระยะไข่เราเรียกว่าไข่แมลงปอค่ะนักเรียน ต่อมาระยะที่2เป็นระยะตัวอ่อนเราจะเรียกว่าตัวอ่อนแมลงปอค่ะนักเรียนเป็นแบบนี้นะคะนักเรียนใครไม่เคยเห็นก็ดูไว้นะคะนักเรียนต่อมาระยะที่3คือดักแด้แมลงปอตัวอ่อนแมลงปอก็จะเข้าดักแด้นะคะนักเรียน เวลาผ่านไปค่ะจากดักแด้ก็จะกลายเป็นระยะที่4เข้าสู่ระยะตัวโตเต็มวัยเราเรียกระยะนี้ว่าเป็นแมลงปอนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นวัฏจักรชีวิตของแมลงปอค่ะ จากตัวอย่างที่กล่าวมาคือสัตว์ที่มีการเจริญเติบโตโดยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะเป็นระยะระยะจนคล้ายพ่อแม่จึงหยุดการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมค่ะนักเรียนสัตว์ที่มีวัฏจักรชีวิตแบบ4ระยะสมบูรณ์ เพิ่มเติมก็คือตัวอะไรคะเนี่ยอุ้ยน่ารักจังเลยกบนั่นเองค่ะนักเรียนกบเนี่ยก่อนที่จะเป็นกบเขาเป็นอะไรมาก่อนคะ ก็จะเป็นไข่แล้วก็จะมี เป็นลูกอ๊อดนะคะค่อยๆเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะจนกลายเป็นกบนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปเป็นแมลงปอค่ะ ในหนังสือก็มีนะคะนักเรียนก็สามารถเปิดดูได้นะคะอย่างวงจรชีวิตของกบเนี่ยก็มีนะคะนักเรียนต่อไปเป็นผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อก็จะมีการเจริญเติบโตแบบ4ระยะเหมือนกัน ยุงค่ะนักเรียน แมลงวันก็ใช่นะคะนักเรียนแล้วก็ผึ้งค่ะ ยังมีมดมีตัวไหมนะคะที่มีการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์ก็คือมี4ระยะมีทั้งระยะไข่ นะคะ ตัวอ่อน เป็นดักแด้ แล้วก็เป็นตัวเต็มวัยนะคะนักเรียน วัฏจักรชีวิตของสัตว์ สัตว์ชนิดใดก็ตามต้องเกิดจากสัตว์ชนิดนั้นเสมอ เช่น มนุษย์ก็ต้องเกิดจากมนุษย์ใช่ไหมคะนักเรียน สุนัขต้องเกิดจากสุนัข และลูกจะมีลักษณะคล้ายกับพ่อแม่ด้วยนะคะนักเรียน สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นตัว สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นไข่ก่อนนะคะ แล้วจึงฟักเป็นตัวนั่นเองนะคะนักเรียน อันนี้ก็คือเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะนักเรียน พอเรารู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์การเจริญเติบโตของสัตว์แล้วนะคะ เรามาดูการป้องกันการสูญพันธุ์และการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตกันนะคะ 1. ไม่ตัดไม้ทำลายป่า เพราะป่าไม้เป็นแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ค่ะนักเรียน 2. ช่วยกันปลูกป่าชายเลน รักษาแนวปะการังนะคะ เพราะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์น้ำค่ะนักเรียน ต่อมาไม่บุกรุกป่าค่ะนักเรียน เท่าที่เรารู้กันมาว่าป่าก็คือที่อยู่อาศัยของสัตว์นั่นเองนะคะ ถ้าเราไปทำลายป่าไม้ก็เท่ากับว่าเราไปทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นั่นเองนะคะนักเรียน 4 ค่ะนักเรียน ไม่ล่าสัตว์ ไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่หรือผสมพันธุ์ค่ะนักเรียน เพราะอะไรเนาะคะนักเรียน เพราะว่าถ้าหากว่ามีการล่าสัตว์ในช่วงที่สัตว์กำลังตั้งท้อง ก็เท่ากับว่าเราฆ่าทั้งแม่และลูกของสัตว์นั่นเองนะคะนักเรียน ไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ไม่ใช้อวนตาถี่เกินไปจับปลาค่ะนักเรียน เพราะจะทำให้ติดทั้งแม่ติดทั้งลูก ติดทั้งสัตว์ตัวเล็กๆ ก็ติดอวนมาด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ควรทำนะคะนักเรียน ทีนี้อันนี้คุณครูได้สรุปเป็นข้อความเอาไว้ให้นักเรียนได้อ่านนะคะ อย่าลืมมาอ่านทบทวนกันนะคะนักเรียน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนในบทนี้เกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ สัตว์มีการแบ่งวัฏจักรชีวิตออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว แล้วก็สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นั่นเองค่ะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวก็จะมีการเจริญเติบโตด้วยกัน2ระยะคือ 1. ระยะตัวอ่อน 2. ระยะตัวโตเต็มวัยนั่นเองนะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวได้แก่อะไรบ้างคะนักเรียนก็คือ 1. มนุษย์นี่ก็เป็นสัตว์เหมือนกันนะคะนักเรียน มนุษย์แล้วก็มีอะไรคะ โลมา และอะไรคะ สุนัข กระต่าย แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยใช่ไหมคะนักเรียนทีนี้เรามาดูสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่บ้างค่ะนักเรียน สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือสัตว์ที่มีวงจรชีวิตแบบ3ระยะ ก็คือ 1 ระยะไข่ 2 ระยะตัวอ่อน แล้วก็ 3 ระยะอะไรคะ ตัวโตเต็มวัยนั่นเองนะคะ ก็คือได้แก่อะไรบ้างคะนักเรียน ไก่ค่ะ และอะไรอีกคะ ที่ออกลูกเป็นไข่ แล้วก็มีตัวโตเต็มวัย อ้าว งูนะคะนักเรียน แล้วก็จระเข้นั่นเอง และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะคะนักเรียนมาดูสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีแบบสมบูรณ์ก็คือ4ระยะ คือ 1 ระยะไข่ 2 ระยะ ตัวอ่อน แล้วก็ 3 ระยะอะไรคะ ดักแด้ เสร็จแล้วจึงเป็นระยะที่4 คือตัวโตเต็มวัยนั่นเอง สัตว์ที่มีวงจรชีวิตแบบ4ระยะแบบสมบูรณ์นี้ได้แก่อะไรบ้างคะนักเรียน อ้าว 1 อะไรคะ เช่นอะไรคะ แมลงปอนะคะ อะไรอีกคะนักเรียน ผึ้ง แล้วก็อะไรคะนักเรียน ผีเสื้อนั่นเอง กบก็ใช่นะคะนักเรียน กบก็มีวงจรชีวิตแบบ4ระยะแบบสมบูรณ์เหมือนกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนถ้ายังไม่เข้าใจกลับมาดูย้อนใหม่ได้นะคะ นักเรียน และอย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ